ครับ วันนี้ลง ยอดเขากุนุงซีรีปัตแล้วนะครับ เอ่อรองเท้าขามาเรียบร้อยไปแล้วครับ พื้นเรียบร้อยก็ ก็ต้องใช้ตัวนี้ครับ มือสองเขาเรียกว่าไม่ใช่มือสองเขาเรียกไม้สองนะครับ
มือหนึ่งได้มาตั้งแต่เกิด
ทางเลือกที่สอง ในที่สุดมันก็ไม่ไหวครับ ก็ต้องเป็นรุ่นหนังครับ หนังกำพร้าครับ รุ่นนี้ดีมากครับ เพราะเวลาเราเหยียบลงไปแล้วครับ แล้วใช้นิ้วโป้งจิกลงไปเนี่ยครับ มันก็จะฟิกแน่นมาก ไม่ต้องใส่ขนาดนั้นครับ
ทุกคน
ก็ทางลงเมื่อคืนฝนตกทั้งเกือบทั้งคืนครับ เกือบถึงตีหนึ่งเลยเพราะนั้นเส้นทางเส้นนี้มันก็จะลื่นมากครับ
พี่ป๊อกแมนครับซื้อได้
จริงๆ ถ้าแนะนำควรจะเป็นพื้น เอ่อเขาเรียกว่ารองเท้าพื้นปุ่มนะครับ ซึ่ง cameraman ของเรานะครับ นี่ครับรุ่นนี้สั่งโดยตรงเลยครับ Made in China หกสิบห้า บาท ดีมาก เดี๋ยวเราเดินลงรีบเดินลงกันเลยครับ
พี่ป๊อกพี่ป๊อกครับ
ครับ
รองเท้ารุ่นที่พี่ป๊อกใส่อยู่นี่ซื้อได้ที่ไหนครับ
รุ่นไหน อ๋อ รุ่นนี้มามาน่าจะเกิดแล้วครับ นี่หาซื้อได้